ยินดีต้อนรับกลับสู่ NG Auto Review วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกรถกระบะที่หลายคนรอคอยอย่าง สองพันยี่สิบห้า Toyota Hilux Travo ซึ่งกำลังเป็นที่พูดถึงในวงการยานยนต์ ด้วยดีไซน์ที่ดุดันสมรรถนะที่ยอดเยี่ยม และฟีเจอร์ใหม่ ที่อัปเกรดมาเต็มพิกัดไปชมรีวิวแบบละเอียดกันเลย เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอก สองพันยี่สิบห้า Hilux Travo มาพร้อมกับการออกแบบที่โดดเด่น และแข็งแกร่งสะท้อนสมรรถนะสายลุยอย่างแท้จริง ด้านหน้ามา พร้อมกระจังหน้าขนาดใหญ่ตกแต่ง ด้วยโครเมียมเสริมด้วยไฟหน้าเลดดีไซน์เพรียวบางให้ความรู้สึกพรีเมียมและดุดันกันชนหน้าถูกออกแบบ ให้มีความบึกบึนยิ่งขึ้นฝากระโปรงหน้ามีเส้นสายที่เพิ่มความดุดันให้ตัวรถด้านข้างโดดเด่นด้วยล้ออัลลอยขนาด สิบแปด นิ้วลายทูโทนใหม่ พร้อมซุ้มล้อที่ขยายให้ตัวรถดูแข็งแกร่งมากขึ้น ด้านท้ายมาพร้อมฝากระบะดีไซน์ใหม่ และชุดไฟท้ายเลดทรงทันสมัยเพิ่มความสปอร์ตและดุดันให้กับท้ายรถโดยรวมต้องบอกว่าโตโยต้าทำออกมาได้ลงตัวระหว่างความแกร่งและความหรูหรา ในส่วนของสมรรถนะ สองพันยี่สิบห้า Hilux Travo ไม่ทำให้ผิดหวังขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์ สองจุดแปด ลิตร ให้กำลังสูงสุดประมาณ สองร้อยสี่ แรงม้า และแรงบิด ห้าร้อย นิวตันเมตร ส่งกำลังด้วยเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด ที่ให้การเปลี่ยนเกียร์ที่นุ่มนวล พร้อมระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อเต็มระบบช่วยให้แรงบิดส่งลงสู่พื้นได้อย่างมีประสิทธิภาพ ระบบช่วงล่างได้รับการปรับปรุงใหม่ ช่วยให้การขับขี่นุ่มนวลขึ้นแม้บนเส้นทางขรุขระ และยังให้ความมั่นคงในความเร็วสูง ด้านสมรรถนะสายลุยก็มาครบทั้งระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน ระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางชัน และดิฟล็อกหลังแบบไฟฟ้าไม่ว่าจะขับทางเรียบหรือออกไปลุยเส้นทางออฟโรด Hilux Travo ก็ทำได้ดีเยี่ยมสมกับเป็นหนึ่งในรถกระบะที่เชื่อถือได้ที่สุดในคลาสนี้ เมื่อก้าวเข้ามาภายในห้องโดยสาร สองพันยี่สิบห้า Hilux Travo จะสัมผัสได้ถึงความหรูหรา และกว้างขวางมากขึ้นแผงคอนโซลหน้าถูกออกแบบ ด้วยวัสดุแบบ soft touch ตกแต่งด้วยแถบเมทัลลิกเพิ่มความพรีเมียม ให้กับห้องโดยสารมาพร้อมหน้าจออินโฟเทนเมนต์แบบสัมผัส ขนาด เก้า นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมด้วยหน้าปัดดิจิทัลดีไซน์ใหม่ ที่ให้ความทันสมัยมากขึ้น เบาะนั่งหุ้มด้วยหนังแท้ให้ความสบายเป็นพิเศษ ในทุกการเดินทางไกลผู้โดยสารด้านหลังก็มีพื้นที่วางขาที่กว้างขวางใช้งานได้จริงสำหรับครอบครัว ในด้านระบบความปลอดภัยจัดเต็ม ด้วยถุงลมนิรภัยรอบคันกล้องมองภาพรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาระบบเตือนมุมอับสายตา และระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน Adaptive Cruise Control มั่นใจได้ในทุกการเดินทาง พูดถึงราคากันบ้าง สองพันยี่สิบห้า Toyota Hilux Travo คาดว่า จะเริ่มต้นที่ประมาณ สี่หมื่นสองพัน ดอลลาร์สหรัฐ สำหรับรุ่นเริ่มต้น และรุ่นท็อปปอร์ตสูงถึง ห้าหมื่นห้าพัน ดอลลาร์สหรัฐ ขึ้นอยู่กับฟีเจอร์ และรุ่นย่อยที่เลือก ด้วยดีไซน์ที่ดุดันสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมและห้องโดยสารที่อัดแน่นด้วยฟีเจอร์ Hilux Travo จึงถือเป็นหนึ่งในรถกระบะที่น่าจับตามองที่สุด ในตลาดเวลานี้ สำหรับรีวิววันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม NG Auto Review ไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า